ในอดีตเนี่ยผมเคยหมดเงินไป 900,000 บาทนะครับเพื่อซื้อน้ำหล่อเลี้ยงต้นทุเรียนให้อยู่รอด
คือที่สวนธีรภัทรอุ่นใจเนี่ย น้ำเป็นหัวใจสำคัญ
ครับนี่ครับ
คุณธีรภัทรก็ต้องขุดสระน้ำใหญ่ๆข้างหลังเราเนี่ย
อันนี้2 ไร่กว่าครับ2 ไร่ 2 งาน
2 ไร่ 2 งาน
ครับ
ความลึกอะไรยังไงบ้าง
ความลึก13 เมตรครับ
13 เมตรครับลึก13 เมตร
ความจุ35 ล้านลิตร
ดินตรงนี้เป็นหินเป็นอะไรนะขุดเข้าไป
เจอข้างล่างเป็นหินแบบนั้นนะหินกาบหินอะไรครับแต่ข้อดีก็คือน้ำไม่ซึม
น้ำไม่ซึม
ครับเก็บน้ำได้ครับ
ครับผมเก็บน้ำได้ตั้งปีไหมอย่างนี้ที่ผ่านมา
ทั้งปีครับ
ทั้งปีเลย
ครับปีที่แล้วไม่แห้ง
ครับ
ครับเอาไปใช้ถึงสวนเก่าได้
ครับเป็นรองรับน้ำฝนใช่ไหมฮะ
ลองนับ
น้ำจากธรรมชาติ
ผมดูดน้ำจากคลองมาเก็บ
โอ
ถ้าน้ำฝนไม่พอใส่
้ ไม่พอใส่
<laughs> ครับต้องดูดน้ำจากคลองมา
บังเอิญข้างสวนมีคลองลำธารเล็กๆ
ใช่ครับผมก็ดูดท่อ4 นิ้วตรงนั้นนะครับเอามาลงตรงนี้เก็บไว้
อืม ครับผม
ใช้สระลูกนี้ใช้เวลา1 เดือนเต็ม
1 เดือนเต็ม
ดูดทุกวันทุกคืนไม่เคยดับมอเตอร์ 1 เดือนเต็ม
ดูดทุกวัน โอ้ ใช้เครื่องดูด
ใช้มอเตอร์ดูดมา
มอเตอร์ดูดมาครับผมทีนี้
ครับ
ตรงนี้ต้นทุนในการขุดอะไรเนี่ยแพงไหมครับ
สระลูกนี้หมด1.4 ล้านครับ
1.4 ล้านครับคุณผู้ชมนะครับ นอกจากค่าขุด1.4 ล้านยังมีเครื่องตัวนี้ที่ดูดทำหน้าที่ดูดใช่ไหมครับ
เครื่องตัวนี้ ตรงนี้120,000
เขาเรียกเครื่องอะไรตรงนี้ครับ
เป็นเครื่องรถยนต์ครับเครื่องรถยนต์4 สูบ90 แรงของนิสสันครับ
โอ
ร้วมทั้งอุปกรณ์ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ
มือสองนะเขาเรียกมือสอง
มือสองเก่าเชียงกงครับ
เชียงกงมา
ซื้อเชียงกงมาแล้วก็ไปให้เขาต่อปั๊มเพชรรัตน์
โอ้พัมเพชรรัตน์
นี่ ปั๊มเพชรรัตน์เนี่ยกำลังดังเลยเพราะมีคนใช้เยอะเลยครับมันแรง
ครับผม
เนี่ยชุดนี้120,000ครับ
120,000ครับ ตอนนี้ที่สวนก็คือใช้เครื่องนี้เพราะว่าไฟฟ้ายังไม่ถึง
ไฟฟ้ามันมีเฟสเดียวครับ
เฟสเดียวโอ
ครับ มัน
้
ถ้าลงทุน3 เฟสต้องต่อสายไฟหมดอีกหลายแสนนะ
โหก็เลยต้อง
ก็ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ใช้เครื่องนี้ก่อน
ต้องใช้นี่ก่อนนะครับ
ประหยัดไปก่อน
ครับแต่เครื่องตัวนี้สามารถหล่อเลี้ยงได้ทั้งคุมทั้งหมดเพราะท่อเมนเชื่อมโยงกัน
กี่ต้นกี่ไร่
ทั้งหมด117 ไร่
117 ไร่ใช้เครื่องตัวนี้เลย
ครับ
นะครับน้ำมันอะไรมันกินไหมครับ
น้ำมันถังนี้600 บาทอยู่
600 บาท
5 รอบ 5 งวดครับ
โอ้
600 บาท 5 วัน 5 ครั้ง
5 ครั้ง600 บาท5 ครั้งครับก็ครั้งละ120 บาท
120 บาท
ก็ถือว่าโอเค
ประหยัดนะประหยัดใช้ได้ครับ
ครับผมฮะ
ครับน้ำเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำสวนนะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยผมเคยหมดเงินไป 900,000 บาทนะครับเพื่อซื้อน้ำหล่อเลี้ยงต้นทุเรียนให้อยู่รอด นะครับผมถือว่า น้ำถือหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นแปลงใหม่ผมทุกแปลงต้องแหล่งน้ำต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ เนี่ยฮะจะเห็นว่าผมขุดสระใหญ่มาก นะครับเพื่อที่จะ เป็นน้ำแหล่งน้ำเพื่อจะหล่อเลี้ยงในสวนทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นผมฝากชาวสวนนะครับถ้าจะทำเรื่องสวนทุเรียนนะครับ ต้องสำคัญต้องคำนึงถึงเรื่องน้ำเป็นอันดับแรกครับ ครับ เนี่ยนั่นพื้นเดิมมาดูทุ่นดินขนาดนั้นแหละเพราะแต่
เนี่ย
ดินมหาศาลเลย
วิธีขุดเป็นชั้นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
อันนี้เขาเรียกว่าเบิร์นครับอันนี้เป็นที่ การ ดินทลายลง มันจะมีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะทำเป็นเบิร์น
อืม โอ้มีชั้นล่างลึกๆอีกชั้นหนึ่ง
มันจะมีทำเป็นเบิร์นขั้นบันไดแบบนี้
โอ้เป็นขั้นบันไดแล้วก็ตรงกลางก็
รอบครับ
ลึกไปสูงสุด
ลึกครับ
อืมครับผม สูตรวิธีการขุดบ่อสระน้ำแบบนี้มาจากไหนครับ
คือหนึ่ง ป้องกันดินทลาย
ป้องกันดินอันตรายแบบนี้เป็น
ป้องกันดินทลายคือจริงๆอ่ะโดยถ้าขุดให้เป็นมิติมันต้องขุดตามสภาพพื้นที่
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นพื้นๆครับขุดง่าย
อืม
สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมข้างหมูแล้วนะฮะจริงๆต้องขุดไปตามมิติมันหมายว่าตามรูปร่างของพื้นที่เนาะ
ครับ
เหมือนท่านในหลวงบอกคลองไส้ไก่นะในหลวงท่านบอกแล้วคลองไส้ไก่จะเก็บน้ำได้ดีครับ
อ่า ครับครับของไส้ไก่ ครับ
มันเป็นมิติด้วย
อืม
เนี้ยขุดง่ายก็เป็นธรรมดาที่ส่วนมากคนจะนิยมขุดแบบนี้
ครับ
หรือไม่ก็สี่เหลี่ยมเป็นคางหมูยาวๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
มันขุดง่ายครับ
ขุดง่ายนะ
เข้าทำงานง่ายครับ
ทำงานง่ายครับ
แต่นี่มันได้มันข้อดีแบบนี้คือมันได้ปริมาณความลึก ของผมลึกเต็มที่ได้13 เมตร
อืม
ข้างล่างเป็นหินปูหมดเลย
ครับ คือข้อดีอย่างถ้าเกิดลึกสมมติมีสัตว์น้ำเนี่ย ถ้าเกิดฤดูแล้งเนี่ย ปลาก็ยังไม่ตายยังอยู่ได้ใช่ไหมกรณีที่ว่าเกิด
โอ้ยังอยู่เยอะครับ
แล้งจริงๆ
ครับ
เพราะมันลึกมาก
มันลึกมากครับมันน้ำยังไงก็มันไม่แห้งหมดนะครับ
อืม อืมครับแล้วเลี้ยงปลาด้วยไหมครับเนี่ย
มีครับมีปล่อยปลาครับ
อ๋อครับ
ตอนเช้าจะเห็นว่าปลาออกลอยหัวเขาอะไรอะไร มันเล่นน้ำเนาะ
อืม
ครับเป็นฝูงๆเลย
ครับ
ระบบน้ำทุเรียนนะครับผมก็ เมนผมก็คือ5 นิ้วนะเมนหลักนะ5 นิ้วแล้วเมนเข้าล็อกก็4 นิ้ว เมนเข้าแถว2 นิ้วแล้วขึ้นแถว6 หุนก็ออกมาลักษณะแบบนี้ครับโคก1 2 หัวนะครับอันนี้ก็คือหัว300 ลิตรนะครับ300 ลิตรต่อชั่วโมงผมก็ใช้เป็นหัวงูเห่าหัวพ่นแบบนี้ นะเวลาให้น้ำทีก็ประมาณ15 นาทีน้ำพอนะครับอันนี้ก็ถือว่า save เวลาด้วยนะครับครั้งหนึ่งผมเปิดล็อกหนึ่งก็ประมาณ450 หัวนะครับต่อล็อกนะครับ เนี่ย450 หัวต่อล็อกเนี่ยได้400 กว่าโหลนะ ก็ประมาณ15 นาที ทำเงี้ย เวลาโตขึ้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนหัวใช้อย่างเงี้ยตลอดชีพ เวลาให้ปุ๋ยเวลาตอนโตให้บริเวณจำกัดแค่นี้ครับ ประหยัดด้วยครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำก็แค่นี้เอง นะฮะอันนี้คือสูตรผมที่ผมทำมา
ระบบน้ำนี่เขาเรียกหัวอะไรครับพี่
อันนี้หัวพาเขาเรียกทางนี้เรียกหัวพาหรือหัวพ่นหัวครับหัวงูเห่าอย่างเงี้ย
หัวผ่านนี่ต้องทำระบบนี้จนถึงกี่เดือนถึงจะเปลี่ยนหัว
ไม่ ผมไม่เปลี่ยนเลยครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลย
ตลอดชีพเลยครับ
เหรอใช้หัวเดียวตั้งแต่ปลูกเลย
เนี่ยสังเกตที่หัวในสวนผมนี่ไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับทุกแปลงจะเป็นอย่างนี้หมด
อืม
ครับ
ผมถือว่าหนึ่งผมใช้มันน้ำมันเยอะก็จริงแต่มันใช้เวลาน้อยครับ
ครับ
อืม
มันใช่ไหม ถ้ากับมินิสปริงเกอร์ มันออกน้อยก็จริงครับประหยัดน้ำก็จริงครับแต่มันใช้เวลานานนะครับ
ใช้เวลานาน
ครับเป็นชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
นี่ถ้าหากว่าฝนไม่ตกเนี่ยเราจะใช้เวลาลดประมาณอาทิตย์ละประมาณ
2วันหน 2 วันครับ2 วันครั้ง 2 วันครั้ง
2 วันครั้ง เอาวันละกี่
ยืนต้นแล้วนะ
วันละรอบเดียว
วันละรอบ2 วันครั้ง
ตอนเย็นหรือตอนเช้า
แล้วแต่สะดวกครับ
แล้วแต่สะดวกอ๋อ
แล้วแต่สะดวกเช้าได้เย็นได้ครับ
ครับ
อย่างกรณีอย่างเงี้ยปลูกมาอย่างเงี้ย10 วันติดต่อกันเลยครับ วันละ15 นาที15 นาทีหนึ่งก็เพื่อให้ดินมันเซ็ตตัวสองให้เพื่อให้ทุเรียนมันตัดตัวได้ตั้งต้นได้ แล้วทีนี้ก็ค่อยไปเว้นวัน
ครับ
สำหรับการให้น้ำทุเรียนต้นใหญ่นะถ้าฝนไม่ตกก็2 วันครั้งหนึ่งได้นะครับแล้วแต่ ใช้แบบไหนอย่างของผมได้2 วันครั้งถ้าเป็นมินิสปริงเกอร์ก็อาจจะวันเว้นวันอะไรพวกนี้นะครับ แล้ว มันจะมีใช้น้ำเยอะๆก็ช่วงเร่งดอกพอปลีดอกมาเนี่ย ก็ต้องเร่งน้ำครับเร่งน้ำเพื่อที่ให้ดอกมันยืดนะครับให้ดอกมันยืดจนกระทั่งดอกมันเป็นหัวกำไลหัวกำไลหมายความว่ามันก่อนบานเนาะเราก็ถอยน้ำลงมานะครับถอยน้ำมันจนมาถึง มันติดหางแย้แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้น นะเพิ่มทีละหน่อยอย่าเพิ่มเยอะนะครับเพิ่มทีละหน่อยละหน่อยสมมติว่าเราให้เคยให้ครึ่งชั่วโมงเราก็เหลือประมาณ15 นาทีเงี้ย2 วันครั้งหนึ่งนะปกติเว้นวันเนาะเราก็2 วันครั้งหนึ่งผมถึงก็ว่าถอยน้ำจนว่ามันติดดีแล้วมันขึ้นเท่าไข่โลกกระทาก็เพิ่มน้ำขึ้น เนี่ยจะไม่ช่วย หลังจากโลกกระทาเสร็จแล้วเรามันจะเดินกินน้ำขึ้นเยอะๆเพราะต้องการพัฒนาลูก ช่วงนั้นก็มีปุ๋ยช่วยด้วยอะไรนะครับ จนกระทั่งก่อนเก็บเกี่ยว นะครับก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ย สมมติว่าเราจะเก็บเกี่ยว1 อาทิตย์ก็ถอยน้ำลงมานะครับเพื่อให้ไม่น้ำไม่เยอะเกินไป และให้แก่เสมอ อันนี้คือหลักการให้น้ำแบบง่ายๆ